กระบวนการทางการเมืองนะครับเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยชัดเจนแล้วนะครับก็ทาง
ฮะ ชัดเจนแล้ว
กกต.ก็มีการกางแผนเลือกตั้งแล้วนะครับก็หากสภาอยู่ครบวาระเนี่ยจ่อกำหนดนะครับหย่อนบัตรวันที่
ครับ
7 พฤษภาคม 2566 ครับพี่โอครับ
ครับครับ
ก็จะมีกำหนดไทม์ไลน์ไว้งี้นะครับว่าวันรับสมัครก็คือ 3-7 เมษายนครับแต่หากยุบสภาก่อนก็จะมีกำหนดวันเลือกตั้งภายใน 5 วันนะครับนับตั้งแต่มีพ.ร.ฎ.ยุบสภาใช้บังคับนะครับ
ครับ
ก็ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับหรือกกต.นะครับได้มีการเตรียมแผนการเลือกตั้งกรณีสภาผู้แทนราษฎรครบวาระในวันที่ 23 มีนาคม 2566 ครับ
ครับ
ซึ่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 102 เนี่ยกำหนดให้มีการเลือกตั้งภายใน 45 วันนับตั้งแต่วันที่สภาผู้แทนราษฎรสิ้นอายุนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยกกต.ได้กำหนดในวันที่นะครับ 7 พฤษภาคม 2566 ครับเป็นวันเลือกตั้งทั่วไป และเปิดรับสมัครนะครับในวันที่ 3-7 เมษายน 2566 ครับ ส่วนรายละเอียดของแผนจัดการเลือกตั้งเบื้องต้นนะครับที่กกต.กำหนดนั้นนะครับนับจากวันที่ 23 มีนาคม 2566 ที่อายุสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลงครับโดยในวันที่ 30 มีนาคมนะครับจะเป็นวันสุดท้ายที่คาดว่าจะมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสสมีผลบังคับใช้ครับและในวันที่ 31 มีนาคมของปี 2566 ครับกกต.จะประกาศกำหนดวันเลือกตั้งและก็ประกาศกำหนดวันรับสมัครนะครับวันระหว่างวันที่ 3-7 เมษายน 2566 ครับเป็นวันรับสมัครการเลือกตั้งสสครับขณะที่วันที่ 11 เมษายน 2566 จะเป็นวันสุดท้ายของการประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้งครับและเป็นวันสุดท้ายสำหรับประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 14 ขณะเดียวกันนะครับวันที่ 14 เมษายนนะครับ 2566 ก็จะเป็นประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครสสครับวันที่ 16 เมษายน 2566 จะเป็นวันสุดท้ายส่งหนังสือแจ้งเจ้าบ้านและก็สรรหาแต่งตั้งคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับวันที่ 26 เมษายน 2566 จะเป็นวันสุดท้ายของการเปลี่ยนแปลงหน่วยเลือกตั้งและก็สถานที่เลือกตั้ง
ครับ
รวมถึงวันสุดท้ายของการเพิ่มชื่อถอนชื่อด้วยนะครับ
ครับ
และก็ไทม์ไลน์ต่อไปคือวันที่ 30 เมษายนครับจะเป็นวันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งนะครับแล้วก็นอกเขตเลือกตั้งรวมทั้งแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับส่วนในวันที่ 1-6 พฤษภาคม 2566 ครับเป็นระยะเวลาแจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับโดยวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ยังจะเป็นวันสุดท้ายนะครับยื่นคำร้องเกี่ยวกับการระเกียรติสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งครับก็วันที่ 3 พฤษภาคม 2566 จะเป็นวันสุดท้ายนะครับที่ศาลฎีกาเนี่ยพิจารณาสิทธิสมัครกรณีผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งครับไม่รับสมัครนะครับแล้วก็วันที่ 6 พฤษภาคม 2566 จะเป็นวันสุดท้ายนะครับที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งยื่นคำร้องศาลฎีกากรณีผู้สมัครขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามครับและในวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 จะเป็นวันเลือกตั้งสสเป็นการเลือกตั้งทั่วไปครับและก็วันที่
ครับ
8-14 พฤษภาคม 2566 จะเป็นวันแจ้งเหตุนะครับไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับนอกจากนี้นะครับยังมีกำหนดการแผนการเลือกตั้งกรณีเกิดการ
ยุบสภา
ยุบสภานะครับซึ่งกกต.เนี่ยจะต้องกำหนดวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า
ครับ
45 วันแต่ไม่เกิน 60 วันครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา 103 กำหนดนะครับซึ่งภายใน 5 วันนับตั้งแต่วันที่มีพระราชกฤษฎีกายุบสภานะครับกกต.จะมีการประกาศวันเลือกตั้งทั่วไปและวันรับสมัครการเลือกตั้งในราชกิจจานุเบกษาครับอีกทั้งยังกำหนดห้วงวันสุดท้ายของการประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งสถานที่เลือกตั้งวันสุดท้ายของการประกาศบัญชีครับบัญชีรายชื่อนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งว่าจะเกิดขึ้นก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 25 วันนะครับรวมทั้งการประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครสสภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันปิดรับสมัครวันสุดท้ายส่งหนังสือแล้วก็มีการส่งหนังสือแจ้งเจ้าบ้านและสรรหาการแต่งตั้งคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 20 วันนะครับแล้วก็วันสุดท้ายเปลี่ยนแปลงหน่วยเลือกตั้งที่เลือกตั้งแล้วก็วันสุดท้ายเพิ่มชื่อถอนชื่อนะครับก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 10 วันครับแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 7 วันก่อนวันเลือกตั้งแล้วก็วันสุดท้ายยื่นคำร้องเกี่ยวกับสิทธิสมัครรับเลือกตั้งภายใน 7 วันนะตั้งแต่วันประกาศรายชื่อวันสุดท้ายศาลฎีกาพิจารณาสิทธิสมัครนะครับกรณีผอ.การเลือกตั้งนะครับประจำเขตเลือกตั้งไม่รับมาสมัครนะฮะก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 3 วันแล้วก็วันสุดท้ายที่ผอ.ประจำเขตเลือกตั้งยื่นคำร้องศาลฎีกานะครับกรณีผู้สมัครขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามก่อนวันเลือกตั้งครับรวมถึงวันที่คาดว่าจะเป็นวันเลือกตั้งสสเป็นการเลือกตั้งทั่วไปก็ไม่เกิน 60 วันนะตั้งแต่วันยุบสภาแล้วก็แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 7 วันตั้งแต่วันเลือกตั้งนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับกกต.ได้แจ้งเตือนเกี่ยวกับระยะเวลาในการหาเสียงเลือกตั้งซึ่งขณะนี้ใกล้เข้ามาถึงระยะ 180 วันก่อนวันครบอายุสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับโดยในวันที่ 23 มีนาคมนี้นะครับที่ถึงนี้นะครับซึ่งผู้สมัครและก็พรรคการเมืองต้องปฏิบัติเกี่ยวกับการหาเสียงให้เป็นไปตามมาตรา 68 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2561 แล้วก็ต้องมิให้นะครับผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งครับเพื่อจูงใจให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่นนะครับแล้วก็ให้งดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัครหรือการชักชวนให้ไปลงคะแนนไม่เลือกผู้ใดเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามมาตรา 73 นะครับกฎหมายเดียวกันครับก็มีห้วงระยะเวลาหาเสียงเลือกตั้งตั้งแต่วันที่ 24 กันยายน 2565 จนถึงวันก่อนวันเลือกตั้งแล้วก็เตรียมจะออกประกาศหลักเกณฑ์เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้สมัครและพรรคการเมืองปฏิบัติตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสภายในกรอบเวลา 180 วันครับว่าสิ่งใดทำได้หรือไม่ได้บ้างนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวเพื่อเป็นแนวทางให้ทางพรรคการเมืองและผู้สมัครรับเลือกตั้งสสได้ปฏิบัติตามนะครับ